สวัสดีครับพบกับผมต้นตระกูลไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็นำเรื่องราวการฝึกร้องเพลงลูกทุ่งอีสานมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับในโครงการจูงมือน้องร้องเพลงลูกทุ่งอีสานครับ วันนี้มากับลูกศิษย์2คน ก็คือน้องเกรทและก็น้องปันปันครับและก็นำเพลงที่ผมเขียนไว้ชื่อว่าเพลงของดีศรีอุดรมาให้น้องฝึกร้องกัน ค่อยๆฝึกกันนะครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่นำเพลงของผมเนี่ย มาฝึกร้อง โดยไม่ต้องห่วงเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะฝึกร้องเพลงนี้ ลองมาฝึกด้วยกันนะครับ
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อนเที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกยุ่งทองเสียก่อนกลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้ยามตาไปฝากคู่นอนกล้วยไม้หอมระบือไกลสวนอุดรสันชายเล่าไงบางอ่อน ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอนตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอนผู้ฝอยลมน้องประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอนก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดรรักไทยต้องเที่ยวไทยอีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอน ตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ภูฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอน ก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดร รักไทยต้องเที่ยวไทย อีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปดูของดี ที่เมืองอุดร